ครับนี่เจอเง่าหนึ่ง ตัดขาเลย นี่ดู ครับนี่ ขึ้นมาหาเห็ดผึ้งขมครับ นี่ดู หมู่นี้อย่างงามเลย เป็นเง่าเลย สวยมาก เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับ วันนี้มาหา เห็ดครับ เข้าป่าหาเห็ด ดูเห็ดในป่าจะออกไหม ฝนไม่ตกมา2 วันแล้ว3 วันแล้วครับ ถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวก็ไปดูเห็ดผึ้งขม เดี๋ยวไปหากัน ครับนี่เจอเห็ดผึ้งแดง ดอกหนึ่ง นี่เจอเห็ดแดง ดอกนี้งามๆเลยตูม นี่ครับเจอเห็ดแดงหนึ่งดอก นี่ ครับนี่เจอเห็ดผึ้งแดงดอกนะครับ นี่ดอกกำลังงามเลย ไม่ร่วง โอ้ย ดอกน้อยๆ ครับนี่เห็ดผึ้งขม หลงอยู่4 ดอก ครับนี่ ขึ้นมาหาเห็ดผึ้งขมครับ นี่ดู หมู่นี้อย่างงามเลย เป็นเง่าเลย สวยมาก เอาดินออกหน่อยครับ สวยเลยเนี่ย เง่าเดียว นี่ครับนี่ นี่ก็เง่าหนึ่ง2 ดอก ดอกกำลังแข็งๆนะครับฝนไม่ตก นี่ครับ เห็ดผึ้งขม ดอกหนึ่ง นี่ดอกครับ นี่ อะไรนะไอ้ฝนไม่ตกครับเห็ดดอกแข็งเลย มันแตกเลย นี่ ครับนี่เจอแล้ว โอ้ย เป็นเง่าเลยแข็งเลยเนี่ย ตัดขาออกเยอะๆครับ นี่ หัวหลุด มองไม่เห็น นี่ นี่ นี่ครับ เห็นไหมหลายดอกเลยขึ้นเป็นเง่าเป็นเง่า ดอกตะมุตะมิ นี่ ต้องตัดนี้ไป นี่ แล้วให้มันมีเชื้อไว้ นี่ครับ น่ารักเลย เห็นดอกนี้ นี่ดอก นี่ นี่ครับ เป็นเง่าเลย ตัดให้มีเชื้อไว้ นี่ นี่เลย ตัดเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ ครับ นี่เจออีกหนึ่งดอก ดอกงามๆ เลย ดอกนี้ใหญ่ นี่ดอกครับ นี่ ขาใหญ่ๆ เลยครับ เห็ดขม นี่ ครับ นี่เจออีกดอก ดอกน้อยๆ นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ นี่ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกอย่างใหญ่ ติดออก มีอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ขามันใหญ่นะ ดู เท่เลย ครับ นี่เจอแล้ว นี่กรุ๊บดีจังเลยนะ นี่ เป็นแถวเลย นี่ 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 นี่ดอกใหญ่ ชุบ นี่ ได้กินแล้วครับ นี่ มันแห้งนะ นี่ลูกมันนี่ ปล่อยมัน ให้เป็นเชื้อไป มันน่าจะไม่โตครับ เพราะมันแห้ง นี่ นี่ นู่นอีก นี่ อย่างนี้เลย นี่ครับดู นี่ครับ ถ้ามันแห้งนะ ฝนไม่ลงมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ดู นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง ครับนี่เจออีกดอกหนึ่งงามๆนี่อย่างสวยเลยดอกเนี้ย ครับนี่เจอเง่าหนึ่ง ตัดขาเลย นี่ดู ขึ้นเป็นเง่าเป็นเง่าเลย นี่ครับ แต่งหน่อย อดีมันออกนี่โอ้ย นี่อีก แม่เชื้อมันเลยเพียบเลย ปล่อยไว้ให้มันงั้นให้มันออกใหม่ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขม นี่ดูมัน ปล่อยให้เป็นเชื้อไป ครับนี่เจออีกหมู่หนึ่งดอกงามเลยเรียงแถวเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้ลูกน้อยมันปล่อยไว้ อันนี้ดอกใหญ่ใช้ได้อยู่ ลูกน้อยไม่เอา ปล่อยไว้ให้เป็นเชื้อ นี่ครับ หมู่หนึ่ง นี่เง่าเลย งาม นี่ สองดอก นี่ เห็ดผึ้งขม เห็ดขมยูคา เจอดอกหนึ่ง อยู่หน้าผา ครับมาดูผลงานวันนี้ครับ นี่ ได้พอแกงครับ เห็ดผึ้งขมครับ เห็ดขมยูคา ดอกงามๆเลย ออกใหม่ๆ แล้วก็ได้เห็ดแดงด้วยครับ ในป่า ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ